อืม ไม่รื้อแล้ว มีน็อตอยู่สองตัวตัวนั้น สามตัวสามตัวโอ้ นี่ตัวเบอร์สิบ มีเบอร์สิบตรงนี้ตัวหนึ่ง นี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้อีกสามครับ เบอร์สิบสองสองตัว ตรงนี้ก็เบอร์สิบสองสองตัวเบอร์สิบตัวหนึ่งครับ เบอร์สิบเบอร์สองสองตัวอันนี้เบอร์สิบตัวหนึ่งตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องถอดนะมีตัวนี้ตัวหนึ่ง อันนี้หมุนนิดเดียวครับหมุนหมุนแค่นิดเดียวครับตัวนี้นะ หมุนแค่นิดเดียวมันดึงได้มันไม่ต้องมันไม่หลุดมันเป็นอันนี้เป็น taper ครับ มันเป็นในอะไรเขาเรียกอะไรลูก เป็นสลักอ่ะนี่เห็นไหม เกือบเป็นสลักอย่างนี้ครับ ไม่ต้องให้ถอดออกมันจะอยู่ในนี้แหละเป็นสลัก คือหมุนแค่นิดเดียวพอหมุนแค่พอขยับได้ หมุนแค่ขยับได้นิดเดียวพอละสลักนี้นะ แหลมแหลมหลุดจากนี้ สองอัน เออเราก็ไม่รู้อ่ะ ถอด ถอดเบอร์สิบตัวนี้ออกไม่ได้ติดนี่ติดตรงนี้เบอร์สิบ อืมง่ายๆอย่างเงี้ย ยังไม่รื้อเดี๋ยวคอยเจ้าของรถก่อนครับ คอยเจ้าของรถอนุมัติการรื้อก่อนทีต้องยกเครื่องออกอ่ะมัน เปลี่ยนปั๊มน้ำอยู่ข้างในนู่นแหละ พอเปลี่ยนแล้วไม่หายครับมีหลายรายการ วาล์วน้ำมาอยู่ตรงนี้แหละน็อตสามตัว วาล์วน้ำกับน็อตสามตัวเองถอดง่ายๆถอดไม่ได้ยากน็อต ถอดน็อตนี้สองตัวออกก็ถอดนี่นี่ก็ก็เห็นวาล์วน้ำแล้วครับ ถอดกรองอากาศออกก่อนก็ได้เนี่ยถอดกรองอากาศนี่ออกก่อน ไม่ได้ถอดยากก็ถอดง่ายๆเลยเปลี่ยนแล้วกลัวไม่หายครับ น้ำสองตัว ของไว้ก่อน ด้า ไฟ โอ้ไอออกซิเจนเซนเซอร์อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง ล่างอีกตัวตัวนี้ชอบเสียตัวนี้เสียบ่อย ตัวล่างไม่ค่อยเสีย คอยก็ถอดง่ายกับน็อตเบอร์สิบสองตัวเอง เฮ้ยเราเคยรื้อแล้วเนี่ยนึกว่าไม่เคยรื้อหัวฉีดอยู่นี่ครับ นี่หัวฉีดมัน พอถอดแค่ตรงนี้เลยหัวฉีดต้องไปเปิดฝาถังก่อนนะให้ให้น้ำมันมันนี่ก่อนเดี๋ยวพุ่ง ฉีดเกือบรั่ว เอ๊ ถอยดีกับน็อตเบอร์แปดเอ้ยเบอร์สิบ ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละครับ โอ้เขาอุดไอ้นั่นไปแล้วอุดฮีตเตอร์ไปแล้วท่อแอร์เห็นไหมอุดอุดฮีตเตอร์ไปแล้วนะอุดทิ้งแล้วมีช่างอุดทิ้งไปแล้ว น่าจะอุดท่อน้ำตรงไหนไม่รู้ อี จี อาร์ อันนี้ไม่ยากอันนี้เคยเปลี่ยนแล้ววันนั้น นี่ห่างอยู่ไม่ชนครับห่างเยอะ ถอด เปลี่ยนสายพานสายพานใช้ไม่ได้สายพานเครื่อง โอเค เดี๋ยวค่อยถามเจ้าของกันว่าจะซ่อมแบบไหน จริงต้องยกเครื่องออกอ่ะ